สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือนในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 นี้นะคะ ของชาวราศีเมษนะหรือว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะมา สำหรับไพ่ตัวตนของคุณนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Emperor ขึ้นมานะเดือนนี้จะมีโอกาสเรื่องของการงานเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะจะมีความก้าวหน้าด้านการงานมากขึ้นนะคะคุณอาจจะได้ทำงานประกบผู้ใหญ่ประกบเจ้านายมีการดีลกับลูกค้าที่เป็นเจ้าใหญ่ลูกค้าต่างประเทศนะคะได้สำเร็จนะคะอย่างที่คุณคาดหมายแต่แน่นอนนะคะไพ่ Emperor อย่างเงี้ยมันมาแบบนี้มาความสำเร็จมาก็จริงแต่ก็จะมาพร้อมกับความเครียดหรือว่าความรับผิดชอบที่สูงมากๆๆขึ้นไปด้วยนะคะดังนั้นก็แต่เตรียมเรื่องของเวลาเรื่องของกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้พร้อมนะคะช่วงนี้ผู้ใหญ่จะเข้ามาทำงานประกบคุณเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดนะหรืออาจจะมีการเรียกคุณให้ไปทำงานแบบคู่ขนานด้วยทำงานเป็นคู่หูเป็นผู้ช่วยนะคะนะคุณแทบจะโดนผู้ใหญ่อะนะคะนั่งหนีบตลอดเวลาเลยอะแบบนั้นเลยก็ว่าได้แต่ถามว่ามันเป็นในแง่ดีไหมมันเป็นในแง่ดีนะคะคือเขาไม่ใช่จะมาจุกจิกจู้จี้จะมา ตรวจสอบอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาอยากจะได้ความเป๊ะความปังนะคะอยากจะได้ความละเอียดรอบคอบนะคะอยากจะคั้นสมองของคุณออกมาใช้งานให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณมีศักยภาพนะคะจัดว่าเริ่มต้นได้ดีนะคะ เรื่องของการเงินเองก็ได้ไพ่ The Magician ก็เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีเป็นไพ่ในด้านที่ดีเหมือนกันนะคะการเงินคุณจะมีโอกาสเรื่องของช่องทางการลงทุนช่องทางการหางานนะคะหรือว่าได้เงินจากจ็อบใหม่ๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะหรืออาจจะมีคนเข้ามาแนะนำคุณนะคะบิวคุณให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยลองดูช่องทางนี้การลงทุนเนี้ยมันดีนะอะไรนะแล้วคุณก็จะคล้อยตามแล้วก็รู้สึกว่าคุณอยากจะสร้างธุรกิจหรือว่าสร้างช่องทางรายได้เพิ่มเนี่ยในช่องทางนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะนะเรียกว่าการเงินก็ดีด้วยขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาต่อเรื่องของสังคมคนรอบข้างไพ่สหัชชะนะคะ Page of Cups นะคะนะระวังการสื่อสารระวังคำพูดไว้นิดนึงเพื่อนร่วมงานหรือกระทั่งพี่ๆน้องๆเนี่ยช่วงนี้เขาอ่อนไหวใจบางนะคะบางทีคุณพูดอะไรไปอาจจะพูดด้วยความหวังดีก็ได้เพียงแต่ว่าจิตใจเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในโหมดที่เขาจะมารับคำพูดพวกนี้ของคุณได้นะคะนะถ้าเห็นเพื่อนอ่อนไหวหรือกำลังแบบกำลังสับสนปั่นป่วนอะไรในใจซอฟคำพูดการสื่อสารลงสักนิดหนึ่งนะคะจะมีเด็กๆนะคะเด็กน้อยอายุน้อยกว่าเนี่ยไปมาหาสู่บ่อยๆนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ กับสมาชิกภายในบ้านครอบครัวเนี่ยอาจจะตึงๆกันนะถ้าไม่ใช่คุณนะคะ ที่มีกำแพงใส่เขาก็อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะฟังคุณพูดหรือว่าไม่ค่อยจะอยากจะรับรู้เรื่องราวของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์ในบ้านในครอบครัวก็อาจจะยังไม่ค่อยดี และอาจจะมีเรื่องที่เรียกว่าการจับผิดกันนะคะนะหรือว่าการแบบจ้องดูกันว่าเอ้ยจะไปทำอีกไหมจะนู่นจะนี่อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีทำให้บรรยากาศภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยมันอึนมันไม่มีความสุขนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ บริวารลูกน้องลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือกระทั่งการทำอะไรใหม่ๆก็ตามทีไพ่7ดาบนะคะ ใครมีลูกน้อง อันนี้ระวังนิดนึงน้องลักไก่ส่งงานคุณไหมแบบประเภททำงานยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าก็สอดไส้มานะคะนะมาสอดไส้มาส่งคุณอย่างเงี้ยนะกะว่าคุณคงจะอ่านไม่ดีคงจะไม่ได้แบบเช็คละเอียดหรอกคงเซ็นผ่านๆคุณดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ ลูกช่วงนี้เนี่ยลูกน้องคุณค่อนข้างเล่เก๊พูดอย่างนี้เลย ลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะเกเรหน่อยหนีเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นะทริกกี้เหลือเกินนะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกันเลยทีเดียว ใครมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไว้ระวังน้องหลุดหนีออกไปเที่ยวนะคะ การทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหารายได้ แต่ว่าคุณเลือกวิธีที่มันเอาให้มันไม่น่าเกลียดก็แล้วกัน อย่าไปยุ่งอะไรที่มันเทาๆดำๆนักนะคะ ไม่งั้นจะเรียกว่าจะซวยเอาทีหลังนะคะ แล้วก็จะติดต่อสื่อสารอะไรหรือจะฉกฉวยผลประโยชน์อะไรใดๆนะคะ อย่าให้มันผิดกฎหมายหรือว่าอย่าให้มันแบบน้ำมันไปเรียกว่าเอาเปรียบคนอื่นจนเกินนะจนเกินพอดีก็แล้วกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ King of Cups นะคะ บางครั้งเนี่ยเรื่องของอุปสรรคอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะมาอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมันติดติดขัดขัดเอ๊ะทำไมมันไม่ราบรื่นเนี่ยหนึ่งเลยคือความรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่ใจ ความรู้สึกแบบไม่แน่นอนในตัวเอง ความสงสัยในตัวเอง ความรู้สึกไม่มั่นใจในผลงานของตัวเองต่างๆ เหล่านี้ที่จะเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณนะคะ บางทีเนี่ยเจ้านายคุณน่ะมายื่นข้อเสนอนะคะ ยื่นตำแหน่งยื่นอะไรต่างๆให้คุณแล้วอ่ะแต่กลายเป็นคุณน่ะตั้งคำถามกับตัวเองหรือสงสัยในตัวเองว่าเฮ้ยใช่เหรอฉันจะทำได้จริงเหรอฉันขึ้นไปทำแล้วรับงานมาแล้วเนี่ยมันจะ success จริงเหรอฉันจะทำเขาเสียหายไหมเนี่ยนะคะ ความสงสัยในตัวเองของคุณอันเนี้ยแหละนะคะ ที่จะทำให้คุณนะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกติดขัดก็คือจะมีผู้ใหญ่บางคนนะคะ บางคนนะคนสนับสนุนคุณมีนะ แต่ว่าบางคนนะคะ ก็ไม่เชิงไม่ได้สนับสนุนคุณหรอกเพียงแต่ว่าเขาตัดสินใจช้า คิดช้านะคะ พิจารณาถี่ถ้วนเหลือเกิน จนบางทีแบบคุณรู้สึกมันโหมันไม่ทันน่ะทำไมมันจะต้องมาอึดหืดอะไรช่วงนี้ก็ไม่รู้จะคิดเยอะอะไรนักหนาเส้นๆมาเหอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เซ็นเขาก็กังวลกังวลกังวลของเขาอยู่งั้นเนี่ยนะคะคุณจะมี อุปสรรคเป็น2เรื่องนี้ในช่วงเดือนมิถุนายน ทีนี้มาเข้าเรื่องของความรักกันนะคะ เรื่องของความรักในช่วงมิถุนาคุณได้ไพ่ The World นะคะ คนโสดที่โสดมานานแล้ว 1 มีเกณฑ์ว่าคุณจะโสดต่อไปนั่นแหละ แต่เป็นอาการโสดแบบสวยๆ โสดชิลๆ โสดแบบแล้วไงอ่ะ โสดแบบงานกูเก่งเงินกูดีก็แล้วกัน คุณจะโสดแบบนี้นะคะ กับ2นะคะ คุณอาจจะมีคนชนิดที่แบบโปรไฟล์เลิศๆมากๆ ต่างชาติอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูง คนที่อยู่ไกลๆคุณหน่อย หรือว่ามีความต่างกันในเรื่องของวุฒิภาวะเรื่องตำแหน่งเรื่องของอะไรพวกนี้เรื่องของฐานะทางสังคมก็ได้นะ เข้ามาในชีวิตคุณได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ คนเก่งมันก็ต้องคู่กับคนเก่งอะเนาะเรื่องธรรมดานะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างอยู่แต่ก็อยู่กันอย่างแฮปปี้นะคะ ไม่ได้จะว่าจะมีปัญหาอะไรกันนัก อาจจะมีสักฝ่ายหนึ่งที่เหมือนอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ไหมเดินทางบ่อยนะคะนะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ดูโอเคดี สำหรับคนที่มีคนคุยนะ คุณอาจจะคุยกับต่างชาติหรือคนไกลนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้มันจะเหมือนความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลที่ต่างคนต่างต้องดูแลใจตัวเองนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเจาะแจ๊ะหวานชื่นอะไรสักเท่าไหร่นัก แต่ก็จะมีบางคู่นะที่คุยกันมานานแล้ว ชักจะเริ่มอยากรู้สึกว่าอยากจะมาตกลงกัน เราจะเดินทางไปหากันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ดี วางแผนเนาะจองตั๋วเครื่องบินนะ วางแผนทำวีซ่าอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะไพ่6ถ้วย อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของสุขภาพร่างกาย สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโรคเก่าๆ โรคสมัยที่เราเคยเป็นเด็ก โรคที่เราเคยเป็นแล้วหายแล้ว จะมีโอกาสกลับขึ้นมาเป็นได้อีกครั้งนะคะ ใครมีบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยง คุณอาจจะติดโรคติดต่ออะไรบางอย่างนะคะ จากเด็กๆจากสัตว์เลี้ยงของเราได้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะไพ่ Justice นะคะอย่างที่บอกไปนะผู้ใหญ่ช่วงนี้จะเข้ามาจุกจิกนู่นนั่นนี่โน่นทำงานประกบคุณแทบจะไม่ปล่อยเลยทีเดียวนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะดูเหมือนเขากำลังประเมินคุณอยู่นะคะอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะแล้วก็พยายามให้ความเป็นธรรมกับคุณนะมากที่สุดในเรื่องของผลงานนะคะถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่างานมัน ระหว่างเรากับเพื่อนร่วมงานหรือเรากับลูกค้าหรือเรากับอะไรใดๆเนี่ยรู้สึกมันหาทางออกไม่ได้หาความแฟร์ไม่เจอคุยกับเจ้านายนะคะให้เขาช่วยฟันธงให้เขาจะจัดการเรื่องนี้ให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อมาไพ่เรื่องงานโดยตรงนะคะ Six of Wands ไพ่6ไม้เท้าการันตีเลยว่าชาวเมษนะคะไม่ว่าคุณจะสารงานต่ออะไรใดๆมาตั้งแต่ช่วงต้นปีหรือกระทั่งเมษาพฤษภาก็ตามความสำเร็จจะตามมาหาคุณนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละนะอาจารย์การันตีเลยนะคะแล้วคุณก็จะได้รับความ รับความสนับสนุนรับการสนับสนุนนะคะรับการ support เป็นอย่างดีจากคนรอบข้าง ใครที่กำลังรองานราชการกำลังรอสอบนะคะหรือกำลังรอเรียกชื่อไปรายงานตัวนะมิถุนายนนะคะนะงานราชการจะมีโอกาสที่เรียกว่า ได้ข่าวดีได้รับการบรรจุได้รับการเรียกตัวนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะการงานทำอะไรอย่าโชว์เดี่ยวไพ่มันขึ้นมาแล้วลักษณะของการร่วมมือกันเป็นกลุ่มนะคะเรา support เพื่อนเพื่อนก็จะ support เรานะคะอย่าไปเดี่ยวคนเดียวอย่าไปชนะคนเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวงานหน้า job หน้าคุณไม่เหลือใครมา support นะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ Queen ดาบนะคะเรื่องของโชคลาภยังไม่มีพูดตรงๆไพ่โชคลาภยังไม่มีด้วยแต่จะมีแค่ช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาเพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีนิดนึงถ้าใครจะเป็นคนที่ชอบเล่นชอบแบบติดขอซื้อสลากนิดนึงขอซื้อเลขนิดนึงเลขจากแม่ ย่าป้ายายพี่สาวคนไหนดุสุดคนไหนขี้บ่นสุดนะคะเอาเลขจากคนนั้นแหละนะเลขอายุเลขตัวเลขส่วนสูงเลขอะไรใดๆที่เกี่ยวข้องกับเขาหรือว่าดื้อๆเลยไปบอกให้เขาเลือกเลขให้หน่อยเขาจะให้โชคคุณนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่สองไม้เท้านะชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษคุณจะรู้สึกบางทีเนี่ย มันเหมือนชีวิตคุณพอมันมีทางเลือกมากเกินไปแล้วคุณก็สับสนหรือว่าคุณก็เลือกไม่ได้ขึ้นมานะคะถ้าคุณคาราคาซังกับการเลือกอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้แล้วภายในเดือนมิถุนายนนี้คุณไม่จัดการตัดสินใจให้เรียบร้อยอะ เรื่องราวเหล่านี้มันจะระเบิดตัวเองออกมานะแล้วเผลอๆเนี่ยทางเลือกที่คุณเคยคิดว่ามีมันก็จะหายไปในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยจะทำอะไรนะคะจะตัดสินใจอะไรเนาะมีแฟนหลายคนก็เลือกสักที <laughs> มีคนคุยหลายคนก็หาคนจริงจังสักทีนะคะหรือว่าถ้าหากว่าเราจะต้องตัดสินใจระหว่างงานเก่างานใหม่หรือว่าทุ่มเทกับอะไรใดๆก็ตามทีถ้ามันมีให้ต้องเลือกแล้วแรงงานคุณสมองคุณมันมีจำกัดอะไรเงี้ยคุณต้องเลือกได้แล้วนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ โอเคขอหนึ่งใบนะคะเป็นไพ่ให้คำเตือนคุณชาวราศีเมษก็แล้วกันนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ Baron of Books นะคะสิ่งที่ชาวราศีเมษต้องระวังนะคะคือถ้าเป็น ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามทีก็แล้วกันคุณระวังคนเจ้าชู้ระวังพวกแบบว่าปากว่ามือถึงอะนะคะระวังพวกขี้หื่นนะคะถ้าจะมีโด่งมีเดทอะไรกับใครอย่างเงี้ยก็เลือกไอ้ที่ที่มันแบบนะคนอื่นเขามองเห็นเราง่ายนะคะไม่ใช่ว่าแบบไปที่แรกแล้วก็ไปในที่ที่แบบ เต็มที่เลยที่ที่แบบไม่มีใครอื่นเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะแล้วก็ อะไรอีกดีล่ะ ระวังด้วยว่าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาใหม่ๆนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เขามีแฟนอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมหรือเรามีแฟนแล้วนะ รวมไปจนกระทั่งถึงถ้าเป็นเรื่องของการงานการทำธุรกิจการเข้าหุ้นทำสัญญาคุณระวังคนละโมบโลภมากนะเข้ามาขอดีลด้วยนะ คือมันไม่ได้เอาอะไรมาเลยมันมาแต่ตัวแหละแต่ว่ามันจะมาแบบมาสอยเราอย่างเดียวอ่ะคือมันจะหลอยเราเอาแต่ของเราอย่างเดียวอะนะคะ อันนี้คุณต้องระวังนะคะ อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิดนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนะเหมือนแบบชีวิตมันเฟื่องฟูมากๆ แต่อย่าไปทำอะไรในทางที่ไม่ดีก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแม่นๆอะไรยังไงก็อยากอ่านเนาะก็เมนให้อ่านนิดนึงนะคะ จะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย